ทุกคนตอนนี้แม่เฒ่ามานั่งท่าอยู่ทางนอกเนาะ เบิ่งบรรยากาศด้านหลัง ถึงว่าเขาเจ้าจะเปิดประตูให้เนาะ แต่ว่าอ่ารถไฟเรามัน สี่แปดสอง ฉะนั้นเราต้องได้ท่ารถไฟเราออก สิบโมงห้าสิบสาม แต่ว่าเอ่อเราต้องเข้าไปประมาณเก้าโมงครึ่งเด้อ อันนี้ก็ได้นั่งท่าอยู่นอกคือเก่าเนาะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่สนามบินหลวงพระบาง อันนี้เป็นครั้งแรกของปีในการขี่รถไฟเนาะบ่แม่นอ่าครั้งแรกของการขี่รถไฟในในรอบปีสองพันยี่สิบสามเนาะอันนี้เป็นการเดินทางเริ่มต้นขึ้นแล้วเนาะไปนำกันเลย
คลิปนี้แม่นเราเดินทางตอนช่วงเดือนสี่หรือเดือนเมษาเด้อ ช่วงนั้นมีมลพิษทางอากาศค่อนข้างจะหลาย มีฝุ่นกุมเต็มไปทั่วเมืองหลวงพระบาง เฮ็ดให้บรรยากาศจะมืดแบบนี้เด้อ ตอนนี้ก็แบบร้อนหลาย อากาศทั้งร้อนทั้งอบอ้าวทั้งหายใจยาก แต่ก็สู้ต่อไปทุกคน กำลังรอท่าคิวเช็กอินเด้อ กวดปี้กวดบัตรประจำตัว ตอนนี้แม่นเรามายืนท่าคิว เพื่อจะไปหารถไฟในแต่ละตู้และรอท่ารถไฟมา พวกเรามาฮอดสถานีเมืองไซแล้วเด้อ อันนี้จ้างรถตุกตุกไปผู้หนึ่งสามสิบห้าพันกีบ บ่อนที่เราจะไปแม่นเราจะไปคิวรถ เพื่อว่าจะขึ้นรถต่อไปเมืองหุน ผู้หนึ่งราคาหกสิบพันกีบ แต่ว่าเราขี่รถเมืองปากแบงไป มันจะกายเนาะ แล้วเราจะได้จ่ายแปดสิบพันกีบต่อคนเด้อ ออกเดินทางแล้วเด้อ พบกันที่เมืองหุนจ้า ขี่รถตั้งแต่เมืองไซไปหาเมืองหุน จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งหาสองชั่วโมงเด้อ
ไปก่อนเนอะไม่กินเพื่ออย่าลวงประมาณ
บอกอีกวันหนึ่ง ลืม
บายบายไปก่อนเนอะไม่กินเพื่ออย่าลวงประมาณ
ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ซื้อปี้แล้วเนาะ ซึ่งคิวก็ยาวเหลือเกิน ท่าประมาณสองชั่วโมงกว่าจะได้ปี้ หลังจากที่ได้แล้วก็ยังบ่สามารถเข้าได้เทื่อเนาะ ก็ยังได้มานั่งรอท่าอยู่ทางด้านนอก เพราะว่ายังบ่ฮอดโมงของเราเทื่อ ตอนนี้ก็เริ่มอยากนอนแล้วเด้อ โอเค รอท่าต่อไป จะได้กลับบ้านแล้ว
เบิ่งเด้อทุกคน เท่าแก้วปัญญา เปกระเป๋าผู้เดียวเลย สุดจัดปลัดบอก อันใด
ขอบใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปม้วนเดียวจบ กดติดตามให้ได้เด้อ